สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารที่จะมาเล่าสู่ท่านฟังก็เป็นเรื่องของ ที่ร้านค้าออนไลน์ต่างๆกระทำความผิด กระทำการที่ไม่สมควรโดยเฉพาะร้านค้าที่ขายหน้ากากอนามัยหรือว่าแมสนะครับ มีการขายเกินราคาโดยเฉพาะช่วงที่ มีกระแสข่าวการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย โอ้โหราคาแมสนะครับใน Shopee ใน Lazada ในที่ต่างๆนะครับผู้ขายโกงราคาขึ้นหลายเท่าตัวมากนะครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์เอาจริงแล้วนะล่าสุดได้ร่วมหาหารือกับแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ต่างๆเช่น Facebook Lazada Shopee เนี่ย ตำรวจบอกว่าเพื่อควบคุมการขายหน้ากากอนามัยให้มีความเข้มข้นและจริงจัง เนื่องจากตามประกาศราคาหน้ากากอนามัยท่านเชื่อไหมว่าผู้ขายเนี่ย จะต้องขายหน้ากากอนามัยราคาไม่เกิน สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งชิ้นนะครับโอ้โหคงไม่มีที่ไหนจะหาได้ละมั้งราคานี้นะ หากเป็นหน้ากากที่มีการนำเข้าก็จะบวกราคาได้อีกไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่ขายเกินราคาที่กำหนดถือว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพศสองห้าสี่สองนะครับ นี่ออกมาตั้งนานแล้วไม่รู้บังคับใช้กันบ้างหรือยังครับต้องปล่อยให้สถานการณ์ถึงขนาดนี้เหรอ ถึงต้องหากฎหมายมาบังคับใช้นะจริงๆกฎหมายมีตั้งแต่ปีสี่สองนะครับ แล้วที่สำคัญคือหากมีการขายเกินราคาเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หากไม่ปิดป้ายแสดงราคาโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือหากโพสต์ข้อมูลเท็จมีเจตนาทุจริตจะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โทษจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับจึงขอความร่วมมือประชาชน หากพบการขายหน้ากากอนามัยเกินราคาท่านสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ แสดงว่าถ้าเราเจอที่หน้าจอนี่เราต้องแคปหน้าจอไว้เลยนะราคาที่ปรากฏเนี่ยแจ้งไปเลยครับสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้า อันนี้จริงผมว่าน่าจะมีส่วนแบ่งนะค่าปรับให้กับผู้แจ้งด้วย ผมว่าคงได้กันเยอะเลยแหละนะครับ ก็เป็นการเป็นการจูงใจครับให้ผู้แจ้งเนี่ยสามารถที่จะ ยังไงมีส่วนแบ่งหน่อยไหนๆก็เป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้แก่สังคมละแจ้งเรื่องราวเหล่านี้เพื่อป้องกันการทุจริตนะครับเป็นข่าวสารที่แจ้งให้ทุกท่านทราบและขอความร่วมมือช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับสอดส่องนะเพื่อจะให้ คนไทยนะครับทุกคนได้ซื้อหน้ากากอนามัย ในราคาที่เป็นธรรมที่สุดหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ